สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ สารภาพมาซะดีๆครับว่าตอนนี้ใครยังหุบยิ้มไม่ได้นะครับแหมก็เชื่อว่าหลายคนยังคงมีความสุขกับแมตช์ก่อนนะครับ แต่ว่าเราต้อง move on ครับ มากับแมตช์นี้ที่เราจะเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญนะครับ แม้ว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วก็ตามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเน้นอยู่ก็คือในเรื่องของการทำอันดับโลกด้วยนะครับ แน่นอนว่าในรายการนี้เนี่ยเราได้รับระดับโลกหรือว่าอันดับโลกในการทำคะแนนแบบเต็มๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับกับความพร้อมล่าสุดและความน่าจะเป็นในการเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ หรือใครอยากจะฝากสินค้าอะไรมาวางตรงนี้มาพูดคุยกัน อยากจะแนะนำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในช่องทางต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝาก เรียกว่าสนับสนุนค่ากาแฟผมได้นะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานทำคลิปไปเรื่อยๆ ติดตามข่าวสารอัปเดตของวงการวอลเลย์บอลไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกันได้เลยนะครับเอาละครับแต่ฝากกันไว้เช่นกันนะครับกับใครที่ไปดูเกมในสนามนะครับ ก็ต้องเรียกว่าไปดูกับบรรยากาศนะครับ ต้องบอกว่าบูธสปอนเซอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเขามีการจัดกิจกรรมนะครับให้ชิมเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของสปอนเซอร์ไอโซโทนิกนะครับหรือว่าสินค้าใหม่อย่างทางด้านของแตงโมเบอรี่เนี่ยก็มีให้ติดตามกันนะครับ แล้วก็จะเห็น LED สวยๆเนี่ยเต็มสนามเลยนะครับในทุกๆวันในการแข่งขันนะครับ นี่ครับบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับใครไปดูวอลเลย์บอลที่สนามก็สามารถไปแวะบูธสปอนเซอร์ได้เลยนะครับ เป็นบูธที่คึกคักทีเดียวนะครับ มีทั้งทุกที่เลยนะครับ นี่ก็มีด้วยนะครับที่ภูเก็ตก็ไปติดตามบรรยากาศมาเช่นกันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ของคนไทยนะครับเอาละครับมาพูดถึงเรื่องราวของเราก่อนละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยวันก่อนแน่นอนครับเราชนะสวีเดนด้วยฟอร์มอันแบบสุดยอดนะครับ ทีนี้เนี่ยผมพาไปดูในความพร้อมของน้องๆก่อนละกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ความพร้อมล่าสุดของน้องๆเองเนี่ยณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ซ้อมที่เดิมครับศูนย์ศาสตร์การกีฬาเช่นเคยนะครับ ก็มีการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งโค้ชเองเนี่ยก็รู้ด้วยสภาพร่างกายที่ออกมาค่อนข้างจะหนักนะครับในการเล่นกับสวีเดนนะครับ ก็เลยมีการเล่นว่าอันนี้ก็มีน้องช้างมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เน็ตยืดเหยียดนะครับ แล้วก็คลายเส้นในเรื่องของความเหนื่อยล้าในเกมที่เล่นกับสวีเดน แม้ว่าจะเล่นแบบแค่ 3 เซต แต่ว่าด้วยสภาพรูปเกมมันค่อนข้างจะกดดันนะครับ นี่ก็น้องเพียวเนี่ยช่วงนี้ก็เจ็บเข่าอยู่นะ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็สภาพร่างกายดีครับ คนที่ลงเล่นในเกมที่เจอสวีเดนนะครับ ดังนั้นโค้ชอ๊อดก็บอกว่าก็การฝึกซ้อมก็เน้นในเรื่องของการทำยุทธวิธีนะในการที่ฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เนี่ยว่าจะเล่นกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์อย่างไร แล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้เช็คดูทุกคนน่ะ พร้อมดีส่วนบอบอหัวไหล่ไม่มีปัญหานะจ๊ะอันนี้ก็สอบถามมาแล้วก็อาจจะมีการตึงๆอย่างที่น้องบอกไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะครับดังนั้นต้องใช้คำว่าสภาพร่างกายของเราณตอนนี้เนี่ย ถือว่าสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับพร้อมที่จะสู้กับเนเธอร์แลนด์นะครับทีนี้มาถามว่ากับเนเธอร์แลนด์มันสำคัญยังไงใช่ไหมครับกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยในตัวผมต้องบอกว่าคือเรามีในเรื่องของ World Ranking ที่เราจะต้องทำในปีนี้ซึ่งอันนี้มันเป็น รายการที่เราจะได้ World Ranking แบบเต็มๆถ้าหากเก็บชัยชนะกับทีมที่ Ranking เหนือกว่านะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าพยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับโดยเฉพาะเนี่ยในเรื่องของการเซตคือเซตเนี่ยเอาจริงๆถ้าผมมองเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นตัวแบกอยู่ที่ชมพู่ก็ตามนะครับแต่ว่าน้องๆทุกคนจังหวะแก้ปัญหาก็ต้องช่วยได้นะครับรวมถึงจังหวะฉาบฉวยการเล่นบอลเร็วนะครับ โค้ชก็ได้มีการใส่ใน session เมื่อวานเรียบร้อยผมใช้คำนี้แต่ว่า ไม่ได้หนักมากแต่ไม่ได้หนักมากเนี่ยเห็นแบบเนี้ยซ้อมนานถึง2ชั่วโมงนะเพื่อนๆก็ถือว่าเคี่ยวเข็ญในเรื่องร่างกายพอสมควรนะครับ ส่วนคนนี้เว้นเอาไว้คนหนึ่งแล้วกันนะครับน้องช้างนะครับ อนาคตนี่ไม่รู้จะไปเป็นผู้ช่วยโค้ชกับคุณพ่อหรือเปล่านะครับก็เป็นสีสันไปนะครับเราก็ดูวอลเลย์บอลไปยิ้มไปนะครับตามสไตล์ของคนไทยเราแล้วก็ไม่ต้องเครียดกับสาวๆด้วยนะครับนี่ครับก็ โมเมก็อยู่นะครับดังนั้นความพร้อมของเราออกมาประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ได้มีในเรื่องของการบาดเจ็บอะไรทุกคนยังอยู่กันครบอยู่กันดีนะจ๊ะ นั่นก็เป็นความพร้อมของฝั่งเรานะครับทีนี้นะครับเรามาพูดคุยในเรื่องราวของ ในมุมของโค้ชหน่อยไหมว่าจริงๆแล้วโค้ชเองเนี่ยเขามีมุมมองในการวางแผนในเกมนี้ อย่างไรใช่ไหมเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆก็คงอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะโค้ชมียุทธวิธียังไงที่จะเล่นกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับ
Game plan ให้ละเอียดรอบคอบนะครับในส่วนของการทำ side out แล้วก็ break point เราจะทำ side out การทำเปลี่ยนเสิร์ฟอย่างไรนะครับใครจะเป็นคนรับเสิร์ฟนะครับแล้วก็การรุก เราจะรุกในรูปแบบไหนในภาพรวมนะครับแล้วก็การทำ break point ก็คือการเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟไปที่ตรงไหนให้มันมีคุณภาพในการเสิร์ฟที่ดีแล้วก็ เราจะสกัดกั้นยังไงถ้าบอลแรก เขาเข้าจุดนะครับใครจะเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับถ้าบอลแรกไม่เข้าจุดเขาจะจ่ายให้ใครนะครับอาจจะภาพรวม เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็คงจะต้อง ติวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมก็จะเน้นในเรื่องของการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกมในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ dig attack อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพราะว่า จริงๆแล้วเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่มีคุณภาพสูง World Ranking เขาก็สูงกว่าเราเยอะนะครับแล้วก็ผู้เล่นของเขาเนี่ยจุดเด่นก็เขามี Key Player ที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคือ Outside Hitter ของเขาเนี่ย สองคนเนี่ยตีได้ดีมากนะครับแล้วก็speed บอลเขาเร็วนะครับOpposite ตำแหน่ง Opposite ของเขาเนี่ยตีซ้ายเนี่ยครับเบอร์ 26 เนี่ยเขาก็ตีได้ดีมาก แล้วก็ middle block ของเขาเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ แล้วเขาสามารถที่จะเล่นบอลเร็วได้ทั้ง บอลเร็วด้านหน้า B quick แล้วก็บอล slice ซึ่งเขาทำได้ดีมาก เราก็คงจะต้อง ติวกันอย่างเข้มข้นนะครับ วันนี้เราก็ทำในทุกๆสิ่งที่เรา เตรียมตัวนะครับ แล้วก็คงต้องเตรียมเรื่องของสภาพความพร้อมร่างกายของนักกีฬาให้ดีที่สุดเขาก็มีจุดอ่อนแต่ซึ่งมีไม่มากนะครับ ก็เป็นเรื่องของ รูปแบบในการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นของยุโรปนะครับ แต่ว่าเนเธอร์แลนด์กับสวีเดนเนี่ยไม่เหมือนกันแน่เขาเล่นเร็วนะครับ แล้วก็เล่นหนักแล้วก็บล็อกใหญ่เสิร์ฟแรงอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ส่วนจุดอ่อนของเขาก็คงจะเป็นเรื่องของการเล่นแบบผสมอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เยอะมากแล้วก็การเคลื่อนที่นะครับเขาไม่ได้มีการเคลื่อนที่ที่เร็วมาก เราก็คงต้องใช้โอกาสมีช่องจังหวะในการที่จะเล่นแบบในรูปแบบของเรานะครับ แล้วก็ความแน่นอนในการเล่นของเรานะครับ
โค้ชก็บอกแล้วก็มีการวางแผนในระดับหนึ่งนะครับ ก็น่าจะออกมาประมาณนี้ตามที่โค้ชบอกนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนก็ต้องดูทุกวันนะครับ ก็ไปถามน้องไก่มาว่า น้องไก่เห็นว่าเนเธอร์แลนด์เป็นอย่างไรสภาพความพร้อมอาการบาดเจ็บมีเป็นอย่างไร และอยากเจอใครในรอบหน้า ไปฟังน้องไก่หน่อยดีกว่า
เราจะเสิร์ฟให้ดีเพื่อตัดเกมรุกของเขา เพราะว่าเขามีการรุกที่รวดเร็วค่ะ แล้วหากบอลแรกเขา ไม่ค่อยเข้า center zone ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบบอลยกสูงโครงสร้างซะมากกว่า เราก็จะพยายามตัดตรงนี้ให้ได้ค่ะ ก็ดีอยู่ค่ะ ก็ยังดีอยู่ก็แบบว่าก็ยังตึงๆนิดหน่อยค่ะ แต่แบบว่าก็สามารถที่จะ ร่วมซ้อมกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ค่ะ เขาก็จะเล่นแบบรวดเร็วค่ะ ก็จะมีนะก็จะมีตัวบีหลังค่ะ ที่แบบว่าเป็น key player ของเขาที่แบบว่าเป็นแต้มให้ได้แบบทำแต้มได้ดีค่ะ ก็ พยายามจะไม่กดดันมากนะคะ เพราะว่าด้วย เราก็ได้เข้ารอบ ก็ถือว่าได้เข้ารอบ 16 แล้วค่ะ ถ้าพูดจริง ๆ ก็คือเราก็จะทำตรงนั้นให้เต็มที่เลย แบบว่าทำให้ออกมา ให้มันสนุกให้มันเต็มที่ให้มีความสุขแล้วทุกอย่างมันจะดีเองค่ะ หนูอยากเจอญี่ปุ่นค่ะ หนูอยากแก้มือ VNL อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงเนี้ย
อื้อฮือน้องไก่บอกเลยนะครับว่าอยากเจอญี่ปุ่นนะครับ โอ้โฮก็จริงๆผมก็มองว่าเจอญี่ปุ่นก็น่าจะดีนะเมื่อวานญี่ปุ่นก็เล่นไม่ค่อยดีอะที่ผมดูอะญี่ปุ่นก็ เจอกับทางด้านของยูเครนเนี่ยอะผมให้ดูเลยแล้วกันเมื่อวานเจอกับยูเครนเนี่ยเกือบไปนะผมไปรอนั่งพากย์คู่ตุรกีอยู่โอ้โฮไปเจอคู่นี้ ออกมาเป็นยูเครนเนี่ยออกนำไป2เซตรวดเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายญี่ปุ่นมาเอาคืนได้3เซตต่อมาก็กลายเป็นรอดนะครับก็ชนะไปในท้ายที่สุดนะครับซึ่งในกรุ๊ปนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีในเรื่องของ การลุ้นอยู่ว่าเราจะต้องเจอใครเพราะเราจะต้องเจอ อันดับ1หรือ2ในกรุ๊ป H นะครับอยู่ที่ว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะครับโดยทางด้านของ standing ล่าสุดเท่าที่ผมเช็คดูนะตรงนี้นะครับสำหรับ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็อันดับ1นะครับก็ยังเป็นทางด้านของเซอร์เบียนะครับที่ชนะ2เกมรวดนะครับ ก็ค่า set ratio ดีมากๆนะครับก็ แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงเพราะว่าทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ตัวหลักเจ็บไปแล้วนะครับใช้คำว่าตัวหลักเจ็บไปแล้วนะครับ โอ้โหผมต้องใช้คำว่า เจ๊บอสนั่นเองไม่ใช่ใครนะครับก็คือเจ๊บอสซึ่งโอ้โหเจ็บไปแล้วดังนั้นเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะลำบากทีเดียวนะครับในการที่ เซอร์เบียจะเข้ารอบต่อไปแล้วไปเจอกับใครก็ตามนะครับเพราะว่าโอ้โหเจ๊บอสนี่ถือว่าเป็นคนสำคัญอยู่แล้วถ้าเรารู้กันนะครับผมให้ดูอาการของเจ๊บอสเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ก็เจ็บนะครับสำหรับ จีจาน่าบอสโควิดนะครับจังหวะลงมาแล้วข้อเท้าพลิกนะครับเจ้าตัวรู้ตัวเลยครับว่าไม่ไหวแน่ๆนะครับในจังหวะพลิกเนี่ยผมให้ดูภาพหลายคนอาจจะแบบ กลัวนะ พลิกอย่างนี้เลยจังหวะลงมานะครับก็ให้ดูนิดนึงแล้วกัน ก็ถ้าให้ลุ้นเจอจริงๆตอนนี้เจอใครก็ได้เพราะว่าบอสเจ็บเนี่ยเจอเซอร์เบียผมว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับเราก็เคยชนะเขามานะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องราวของ head to head ก่อนไปพูดถึง ในเรื่องราวของรูปเกมที่ผมมองในเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ก่อนละกันนะครับ head to head ที่เราเล่นกับเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมไม่นับรวมมา15นัดนะครับเราชนะเขาได้แค่2นัดย้อนกลับไปก็คือในปี 2016 เลยนะครับที่เราชนะเขาได้ นะครับในศึกมองเทอร์นะครับไป 3-2 แต่ว่าใน VNL กับเวิร์กกลางปีนะครับในช่วงหลังที่เจอเนี่ยเราแพ้เขามา ไม่ได้เซตเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอดีตผมก็มองเอามาให้ดูเฉยๆนะครับส่วนทางด้านของ วันนี้ที่เราเจอเนเธอร์แลนด์นะครับ สิ่งที่ดีคือถ้าวันนี้เราสามารถเก็บเซตกับเขาได้อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะ เรียกว่า โดนลบแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราชนะได้ดูครับลองคิดดูนะครับถ้าเราชนะเขาได้ 3-0 หรือ 3-1 หรือ 3-2 ก็ตามเนี่ย อันดับ World Ranking เราบวกไปอีกแน่ๆนะครับดังนั้นผมว่าน้องๆเล่นอย่างเต็มที่แน่นอนแล้วถ้าเขาแพ้เราเนี่ย เขาก็จะมีในเรื่องความกดดันในเรื่อง ranking ตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเล่นให้ดีเล่นให้ได้ผมว่าเรามีลุ้นเก็บเซตจากเขาได้นะครับส่วนตารางคะแนนล่าสุดนะครับของกลุ่มเราเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เราเป็นที่ 1 อยู่เพราะเรามี 6 แต้มนะครับ เราเก็บมาทั้งหมด 3-1 3-0 เราเสียแค่เซตเดียว ดังนั้นก็เลยทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้นะครับอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้มาคาดการณ์ในเรื่องของ line up หน่อยละกันนะครับ ผมว่า line up จริง ๆ แล้วเนี่ย เราน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่เจอกับสวีเดน มากนักนะในมุมผมนะ ผมว่าโค้ชอ๊อดเองก็จะใช้ผู้เล่นชุดเดิมก็คือนำโดยทางด้านของ middle blocker จะเป็นไก่กับทางด้านของทัดดาวก่อนนะครับ มือเซตแน่นอนต้องเป็นชมพู่ก่อนนะครับพรพันธ์เกิดปราด หัวเสาสองข้างครับ ออมสินกำลังฟอร์มดีน่าจะได้ลงกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรไปเลย บีหลังใช้บีมก่อนลิเบโรสลับกันใช้อยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเยอะนะสำหรับทีมสาวไทยของเรานะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นชุดนั้นเลย ทีนี้หลายคนก็ต้องมาถามว่าแล้วเนเธอร์แลนด์ล่ะ ผมมองว่าจะเป็นชุดไหน ผมว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ย จะกลับไปใช้ชุดเดียวกับที่เจอกับทางด้านของสวีเดนก็คือชุดใหญ่ เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเขามีการ rotate มานะครับ ก็จะนำโดยทางด้านของ ฟากฝั่งของฟานาเลนนะครับที่ น่าจะเป็นฝ่าย ลงสนามก่อนนะครับ ในการเล่นกับเรานะครับสำหรับ เนเธอร์แลนด์นะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเท่าที่เช็คดูนะตรงนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของเมเจสเปอร์นะครับนิก้าเดลราโรบมีสตูดนะครับ มีทางด้านของทิมเมอร์แมน มีตัวริเบโลอย่างลีซิ่งนะครับ ส่วนตัว บีหลังที่โค้ชอ๊อดบอกไปก็คือแดมบลิงเนี่ยก็น่าจะพร้อมลงสนามทุกคนนะครับ เขาน่าจะใช้ชุดนี้ เพราะว่านัดที่แล้วที่เจอกับอียิปต์เขาใช้ชุดผสม เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นงานที่ไม่หนักนะครับ ก็มองว่าน่าจะออกมาประมาณนี้สำหรับเนเธอร์แลนด์นะในการเจอกับเรานะครับ ทีนี้ในมุมผมมองว่าเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ส่วนตัวผมเคยบรรยายเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เป็นทีมยุโรปที่ค่อนข้างจะมีความคล่องตัวนะครับ ในเกมที่เจอสวีเดนเนี่ยเขาใช้การเล่นเนี่ยที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับซาร่าฟาอาเลนเนี่ยสามารถเซตกระจายกระจายให้ได้ทั้งเจสเปอร์เดลาโลฟนี่คือตัวหัวเสา2คนนะครับ แล้วก็ มีทางด้านของแดมบลิงที่เป็นบีหลังเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสแค่หัวเสา เพราะว่าแต้มเขากระจายกระจายไปนะครับ โดยเฉพาะอีกหนึ่งคนที่เล่นก็คือทางด้านของทิมเมอร์มันเป็น middle blocker ที่สามารถเล่นบอลเร็วได้ดีนะครับ มีบอลไหลหลังมีบอลผสมด้วย โดยเฉพาะโค้ชอย่างเฟลิกซ์โคลอฟสกี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเขาเคยเป็นโค้ชบีมมาก่อน ดังนั้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะจับบีมพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องตีแก้กันไปนะครับ ส่วนตัวผสมของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีทางด้านบิดบองเกิดก็ยังอยู่ในชุดนี้ ดังนั้นผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ แม้ว่าอย่างที่บอกไปสถิติช่วงหลัง เราจะไม่ค่อยชนะเขาก็ตามนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่าในเรื่องราวของเราจะชนะเขาได้อย่างไร ในมุมผมนะ ผมก็มองว่าจริงๆเราก็สามารถมีมุมที่จะชนะเขาได้นะครับ เพราะว่าผมมองว่า แม้ว่าสถิติที่ผ่านมามันจะไม่ดี แต่ถ้าเราเล่นด้วยความมั่นใจบอลแรกเข้าจุดสำคัญคือบอลแรกนะครับ แล้วก็ตัดเกมรุกของเขาด้วยการเสิร์ฟเนี่ยแบบเกมที่เจอสวีเดนเนี่ยจี้ไปที่ตัวของตัวเล่นนะครับ ผมมองว่าน่าจะจี้ไปที่ตัวหลังอ่ะน่าจะโอเคนะ ผมว่าไอ้ ไอตัวหลังของเขาเนี่ยน่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในมุมผมมองว่าไอ้ดัมบริงเนี่ยรับบอลแรกไม่ค่อยดีซึ่งเขาก็ยังมีข้อด้อยอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันดังนั้นก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราน่าจะจี้เขาได้นะครับส่วนเราก็ยังต้องปรับต้องใช้ความมั่นใจนะครับรับบอลแรกให้ดีผมว่าก็น่าจะเอาตัวรอดได้ในเกมนี้นะครับในการที่เจอกับ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ดังเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะมาเล่นบอลโครงสร้างกับเราด้วยการที่ยกบอลลอยๆสูงๆเพราะว่าเขามีตัวตีอย่างนิก้าเดราโรฟหรือว่าจะเป็นอาริเจสเปอร์เนี่ย ค่อนข้างจะโตสูงดังนั้นเขาน่าจะเล่นมาในทรงนี้นะครับ middle blocker ผมว่าเขาไม่น่าจะใช้มากนะครับน่าจะไปใช้เกมโอซอแล้วก็ต้องระวังดัมบลิงซึ่งผมว่ามันอยู่ที่เกม defense เราถ้าเรา defense เราดีเราทำ side out ได้ ค่อนข้างจะเร็วเนี่ยผมว่าน่าจะกลับมาได้นะครับผมว่าเกมนี้เราจะสามารถเก็บเซตกับเขาได้แต่ถ้าลึกๆผมอยากให้ชนะเลยผมมองว่าเล่นในบ้านมันก็มั่นใจเพราะตอนนี้เจอใครก็ได้ฝั่งนั้นญี่ปุ่นเมื่อวานก็สภาพไม่ดีถูกไหมทางด้านของเซอร์เบียเองเจบอสผมว่าเจ็บหนักแน่นอนด้วยภาพที่ออกมานะครับผมเคยข้อเท้าพลิกแบบนี้ บอกเลยว่าน่ากลัวไม่รู้ว่าเส้นเอ็นเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้เช็คอาการล่าสุดให้นะครับก็มองว่าภาพรวมครับเรายังมีโอกาสที่จะชนะในเรื่องของเสียงชงเสียงเชียร์เราก็ดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมว่าเกมนี้เนี่ย สู้กันสนุกไม่มีจบแค่3เซตแน่นอนผมว่าอย่างน้อย4เซตนะครับหรืออาจจะ5เซตแต่ถามว่าเราจะชนะได้ไหมผมว่าโอเคเราเป็นรองเยอะครับแต่เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเกมที่เจอสวีเดนเราสู้อย่างเต็มที่แต่รูปเกมเกมนี้ก็จะไม่เหมือนกับเกมกับสวีเดนนะครับเพราะว่าตัวตีเขามีแค่2คนเท่านั้นแล้วก็อาจจะตัดเหลือตัวเดียวแต่ว่าก็ไม่เป็นไรผมยังมองว่าเกมนี้เราสามารถเล่นในแบบของเรานะครับใช้บอลสูตรบอลแทรกหรือว่าบอลไหลหลังซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับพยายามเล่นให้เร็วขึ้นผมว่าเราน่าจะตีหลบบล็อกได้นะครับเกมนี้ เอาจริงอย่างที่บอกไปผมมั่นใจว่าเราจะเก็บเซตจากเขาได้แน่นอนนะครับในรอบหลายนัดหลังสุดที่เจอกันและถ้าให้ดีจะชนะเลยนะครับผมมองว่าเกมนี้ ถ้าให้ฟันธงผมมองว่าเรามีสิทธิ์เบียดชนะเขาได้3-2นะครับผมว่าอาจจะเล่นยาวถึง5เซตนะครับไม่แน่ไม่แน่นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคอนเทนต์ในการพูดคุยแบบนี้เรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้แต่วันนี้ย้ำนะครับวันนี้สาวไทยจะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะฮะผมก็จะพยายามใส่เสื้อให้ตรงกับน้องๆในวันที่ลงแข่งขันว่าจะใส่เสื้อสีอะไรก็สังเกตกันได้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเย็นนี้นะครับอย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับที่ PPTV HD ช่อง 36 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปบรรยายเองเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เจอกันได้ทางนั้นเลยนะครับก็เรียกว่าวันนี้พร้อมเต็มที่นะครับในการที่จะมาเจอกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับใคร กดดูได้ก็อย่าลืมเปิดดูนะจ๊ะทาง PPHD ช่อง 36 ย้ำนะครับตีตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะจ๊ะอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับในทางทีวีคืนนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.